โอ้โห เอฟ ซี เยอะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการท่านผู้ดำเนินรายการผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้กองยาวหมอฟุ้งสารีกิจนะครับได้ตั้งกองยาวมาตั้งแต่ในอดีตนะครับสี่สิบกว่าปีแล้วและวันนี้ทุกคนยังอนุรักษ์ไว้ขอเชิญรับชมได้ครับขอเสียงปรบมือให้กับหมอฟุ้งสารีกิจครับ
โ
<laughs> จ้าวิดีโออะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าแต่ของเขาของเราไม่มาแต่ละลา ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อไว้แล้วอีหนูย่อไว้พอมีไว้ไว้แล้วเขาจะให้รางวัลตะละลา ตอดไว้ตอดไว้แล้วเอาไปบ้านเราแล้วเอาไปหุงข้าวให้แม่เรากินแล้วแม่ไม่อยู่ให้ปู่เรากินเอาปู่ไม่มาให้ย่าเรากินตะละลา หุยอ้าวโห ไม่นอนไม่ดีแล้วก็พี่บอกเลย ก็มาคนสวยเอ่ยตะลาลา หุยอ้าวโห คาโลคาโลอะไรหมอไข่แล้วคาโลคาโลอะไรหมอไข่ลูกไข่สวยใหญ่เลย เอาโยชาชาเอาโย หงเอ๋ยหงเอ๋ยหงเอ๋ยเป็นคนสวยเอ๋ยอยู่อย่างนี้ยังมีผัวเลยเอาไว้ชมเชยเวลาตีกลองตะละลา ฮาเอาโห อยู่ตู้เขา เฮิบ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 ใครมีประโกด ใครมีลูกสาว เอาวะเอาเบยลูกเคยกองยาวเลย เอาหุย ฮ่าโห สวยจังเว้ยสวยจังวะเทวดาก็ดูไม่ได้สวยอย่างนี้จะมีผัวเลยเอาไว้ชมเชยเวลาได้กองเทลา ย่อหน่อยย่อหน่อยไว้ไว้แล้วเขาจะให้รางวัลย่อให้ดีกระโปรงจะขาดย่อให้ดีจะได้หลายบาทตะละลา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ยวนยาเล ยวนลำยวนยาเลหัวใจวังเวไม่รู้จะเล่ไปหาใคร เอามาแล้วเว้ยเอามาแล้วว่า แต่ของเขาของเราไม่มาตะลา องเอ๋ยองเอ๋ยมันถึง องเอ๋ยองเอ๋ยมันถึงใจเอ๋ยไปนอนไปนี่แล้วก็พี่บอกเอ๋ยลูกพี่ประจนเราเป็นคนสวยเอ๋ยตะลาลา ลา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  เอามาแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้วว่า แต่ของเขาของเราทำไมไม่มา พอถึงเทศกาลงานบุญที่บ้านของเราเถิดเทิงกลองยาวสนุกเกี่ยวกล่าวนักหนา เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้นได้
ได้เวลาทอดกฐินลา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 ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกครั้ง
เอามาแล้วเว้ย
เอามาแล้ววะ
แต่ของเขา ของเราไม่มาตะกะลา วันเพ็ญเดือนสิบสองเสียงกลองยาวแล้วก็ยังคงมี สงกรานต์ที่มีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานบ้านใหม่ก็ทุกไฟทุกงานอยากเกี่ยวข้าวลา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 อยากคืนเกี่ยวข้าวก็ต้อง เขาแห่มา ครับ ขอบคุณครับ สายันและตะวันสายส่อง ทองออกมาร้องรำแทนจากที่ละหากินไฟแดนจากที่ละหากินไฟแดนและแม่ยงลำแพลำแพนสวยดีลำแพนลำแพนละสวยดีบุญพี่ที่มันตามต่อยมือกระต่ายน้อยเป็นคนปราณียุงทองก็ลอง แก้วจ้าจะมาลืมพี่ จากสร้อยไม่เห็นนาลีจากสร้อยนาลีจึงทำให้พี่เฝ้าคอยทุกวันล้าวระบมหัวใจจะขาดรอนล้าวระบมหัวใจจะขาดรอนพระจันทร์ตะวันสายส่อง ออกมาร้องรำแพนจากที่หากินไกลแดน
ขอเสียงปรบมือดังให้กับหมอพงษ์สารีกิจนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะตรึงคนดูได้แบบ ทั่วทั้งวัดโหนสแกออกเลยใช้เวลาไปแค่ สิบสอง นาที เก้า วินาทีเท่านั้นเองขอเสียงปรบมือดัง